ผมนายณัชพล จตุพงศ์ตระกูลนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคามีศรีเงิน
สวัสดีครับ ผมนายทิติวุฒิสุวรรณคามนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพนิชพล ปิ่งจิตเสถียรครับ
ในปัจจุบันผู้คนเริ่มหันมาใช้พลังงานทดแทนกันมากขึ้น ทั้งรถยนต์ไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์ เพื่อใช้ทดแทนพลังงานที่หายากและกำลังจะหมดไป เราจึงประยุกต์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้หลักการสะท้อนแสงและรวมแสง เพื่อให้ความร้อนแทนแก๊สหุงต้มหรือไฟฟ้า แต่ในปัจจุบันเตาหุงต้มพลังงานแสงอาทิตย์ยังไม่สามารถใช้งานได้ในเวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์ เราจึงได้ใช้ตัวของ Heat Storage มาปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง โดยโครงงานของเรามีวัตถุประสงค์ทั้งหมด สี่ ข้อ คือ เพื่อค้นคว้า ออกแบบ สร้าง และวิเคราะห์ เปรียบเทียบการใช้งานและค่าใช้จ่ายของเตาหุงต้มพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้ทำการออกแบบเทียบกับเตาชนิดอื่น โดยขอบเขตของโครงงานก็คือ เตาหุงต้มสามารถถ่ายเทความร้อนได้เพียงพอสำหรับการต้มน้ำ สอง ใช้แผ่นสะท้อนแสงในการรวบรวมพลังงานความร้อน สาม ใช้ถังหุ้มด้วยฉนวนใยแก้วสำหรับบรรจุน้ำมันปาล์มไว้กักเก็บความร้อน สี่ ใช้ปั๊มในการบังคับการไหล ห้า จำเป็นต้องมีการกักเก็บพลังงานความร้อนในช่วงเวลากลางวัน เพื่อที่เตาหุงต้มจะสามารถใช้งานได้ในเวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์
ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง โดยจะเริ่มต้นจากสมการที่ใช้ในการคำนวณหาพลังงานความร้อนที่ใช้ประโยชน์ได้ หรือ useful energy จากภาพจะ cross section ของ collector ซึ่งเมื่อเราทำการสมดุลพลังงานก็จะได้ useful energy มีค่าเท่ากับ absorbed energy ลบกับ heat loss ต่อมาก็จะเป็นสมการที่ใช้ในการคำนวณหาอุณหภูมิของน้ำมันปาล์มที่อยู่ภายในถังกักเก็บพลังงานความร้อน จากภาพจะเป็นในส่วนของ storage tank เมื่อเราทำการสมดุลพลังงานก็จะได้ store energy มีค่าเท่ากับ useful energy ที่ได้รับบริเวณ collector ลบกับ heat loss เนื่องจาก insulation จากนั้นก็ทำการ integrate โดยพิจารณาช่วงเวลาสั้นๆ ก็จะได้สมการที่ใช้ในการคำนวณหาอุณหภูมิของน้ำมันปาล์มได้ดังสมการด้านล่าง ต่อมาจะเป็นในส่วนของการดำเนินงาน ซึ่งจะเริ่มต้นจากการคำนวณและการออกแบบ จากภาพจะเป็นแผนผังของเตาหุงต้มพลังงานแสงอาทิตย์ ที่เราได้ทำการออกแบบเอาไว้ ในส่วนของ collector เราจะใช้เป็นแบบรางพาราโบลา ซึ่งจะทำหน้าที่สะท้อนและรวบรวมแสงอาทิตย์ไปที่จุดโฟกัส เราจะใช้น้ำมันปาล์มเป็น Heat Transfer Fluid เราจะใช้ปั๊มในการไหลเวียนน้ำมันปาล์มที่อยู่ในบริเวณ Storage Tank ไปรับความร้อนที่บริเวณ Collector และจะนำมาเก็บไว้ที่ Storage Tank อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของ Storage Tank และระบบท่อนั้น เราจะทำการหุ้มด้วยฉนวนใยแก้ว เพื่อลดการสูญเสียพลังงานความร้อน ในส่วนของบริเวณที่ใส่หม้อเพื่อใช้ในการประกอบอาหารนั้น จะอยู่ทางด้านบนของ Storage Tank ต่อมาจะเป็นในการคำนวณหาอุณหภูมิของน้ำมันปาล์มที่อยู่ในถังกักเก็บพลังงานความร้อน ซึ่งแสดงผลลัพธ์ได้ดังกราฟนี้ จากกราฟนี้จะมีแกน y อยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง แกน แกนทางซ้ายคือ heat แกนทางขวาคือ temperature ส่วนแกนนอนนั้นคือเวลาระหว่างวัน โดยที่จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงเวลาก็คือ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสามจะเป็นช่วงเวลาที่รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ และตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไป จะไม่ได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์แล้ว ต่อมาจะเป็นความหมายของกราฟแต่ละเส้น กราฟเส้นที่หนึ่งคือ พลังงานของแสงอาทิตย์ ซึ่งเราจะใช้ค่าเฉลี่ยตลอดระยะเวลาการรับความร้อนจากแสงอาทิตย์ กราฟเส้นที่สองคือ useful energy กราฟเส้นที่สามคือ heat loss เนื่องจาก insolation และกราฟเส้นที่สี่คืออุณหภูมิของน้ำมันปาล์มที่อยู่ภายในถังกักเก็บพลังงานความร้อน จากกราฟเส้นที่สี่นี้ เราจะพบได้ว่าเตาหุงต้มที่เราได้ทำการออกแบบไปนั้น จะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไป เพราะว่าน้ำมันปาล์มมีอุณหภูมิสูงเกินกว่า หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสแล้ว และจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหก องศาเซลเซียสที่เวลาบ่ายสาม และหลังจากบ่ายสามเป็นต้นไป ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่ได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ น้ำมันปาล์มก็จะมีอุณหภูมิลดลงประมาณ สี่ องศาเซลเซียสต่อชั่วโมง ถัดมาจะเป็นในส่วนของการเขียนแบบ ในการเขียนแบบนั้นเราจะแบ่งส่วนประกอบหลักๆออกออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่หนึ่งคือราง ส่วนที่สองคือโครง ส่วนที่สามคือระบบท่อ และส่วนที่สี่คือถังกักเก็บพลังงานความร้อน ต่อมาจะเป็นในส่วนของการดำเนินการสร้างชิ้นงานจริง หลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อวัสดุและได้รับวัสดุแล้วนั้น เราก็จะนำวัสดุมาทำการตัด ทำการเจียน ทำการเจาะรู เพื่อเตรียมชิ้นงานไว้ทำชิ้นส่วนต่างๆในขั้นตอนถัดไป ถัดมาเราก็เริ่มสร้างในส่วนของโครง โดยจะมีการเชื่อมด้วยไฟฟ้า จากนั้นก็ทำการเจียผิวที่เชื่อมให้เรียบ และทาสีเพื่อป้องกันสนิม ถัดมาก็จะเป็นการประกอบชิ้นส่วนต่างๆของโครงทั้งหมดเข้าด้วยกัน ต่อมาเราได้เริ่มสร้างในส่วนของรางพาราโบลา โดยเริ่มต้นจากการปริ้นแบบในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นก็ทำการดัดเหล็กให้ได้ความโค้งตามแบบที่ปริ้นออกมา จากนั้นก็ทำการเชื่อมโครงเหล็กทั้งหมดเข้าด้วยกัน และใช้สังกะสีแผ่นเรียบทำเป็นฐาน และปิดทับด้วยสติกเกอร์กระจกเพื่อเพิ่มค่าการสะท้อนแสง จากนั้นก็ทำการติดตั้งส่วนของรางพาราโบลาเข้ากับส่วนของโครงที่เราได้ทำการสร้างไว้แล้ว ถัดมาเราก็เริ่มสร้างในส่วนของถังกักเก็บพลังงานความร้อน โดยเริ่มต้นจากการเขียนแบบ และหลังจากนั้นเราก็ทำการส่งแบบให้ร้านเชื่อมอลูมิเนียมทำการสร้างให้ ในส่วนของการดำเนินการสร้างชิ้นงานจริงนั้น เราได้ทำในส่วนของโครง รางพาราโบลา และถังกักเก็บพลังงานความร้อนเสร็จแล้ว ซึ่งยังเหลือในส่วนของระบบท่อที่เรายังทำการสร้างไม่เสร็จ สาเหตุก็เพราะว่า ทางมหาวิทยาลัยได้ทำการปิดเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้พวกเราไม่สามารถเข้าไปดำเนินการสร้างต่อไปได้ ดังนั้นพวกเราจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแผนการดำเนินการ จากเดิมคือจะต้องทำการสร้างให้เสร็จและทำการทดสอบการใช้งานนั้น ไปเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับเตาหุงต้มที่เราได้ทำการออกแบบไว้แทน
ต่อมาจะเป็นในส่วนของผลการวิเคราะห์นะครับ โดยในการวิเคราะห์เนี่ยเราจะทำการวิเคราะห์เตาหุงต้มที่เราได้ทำการออกแบบไว้เทียบกับเตาชนิดอื่นๆนะครับ โดยในที่นี้ก็จะมีในส่วนของเตาไฟฟ้า เตาแก๊ส แล้วก็จะเป็นเตาถ่านนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบคุณสมบัติของเตาหุงต้มที่เราได้ทำการออกแบบไว้เทียบกับเตาชนิดอื่นนะครับ โดยจะมีคุณสมบัติที่เราสนใจก็จะเป็นในส่วนของราคา ในการ สร้างหรือจัดซื้อตัวอุปกรณ์ ค่าใช้จ่ายประมาณต่อการประกอบอาหารหนึ่งครั้ง ข้อจำกัดข้อเสียนะครับ ครับ ในส่วนของเตาหุงต้มที่เราได้ทำการออกแบบไว้เนี่ย ก็จะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายในการสร้างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบ บาทครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณต่อการประกอบอาหารหนึ่งครั้งอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามแปดเจ็ด บาทครับ แล้วก็จะมีข้อจำกัดข้อเสียคือตัวเตาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ ต้องการไฟฟ้าในการใช้งาน แล้วก็ต้องมีการเก็บสะสมพลังงานก่อนใช้งาน แล้วก็เป็นอุปกรณ์ประกอบอาหารที่มีขนาดจำเพาะ เนื่องจากเราดีไซน์เพื่อให้ใช้งานได้กับตัวเตาของเรา ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตารางเปรียบเทียบคุณสมบัติของเราครับ เมื่อเราทำการ คิดประมาณราคาค่าใช้จ่ายในการประกอบอาหารออกมาได้เนี่ย เราสามารถทำการหาค่าใช้จ่ายรวมในการใช้งานเตาแต่ละชนิดได้ โดยในการคิดเนี่ย เราจะคิดที่อายุการใช้งาน สิบห้า ปี ซึ่งเป็นอายุการใช้งานเฉลี่ยของตัวเตาแก๊สและเตาไฟฟ้านะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกราฟค่าใช้จ่ายรวมในการใช้งานเตาแต่ละชนิด ในการ ใช้งานเตาแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายสะสมที่ต่างกันไป โดยในตัวเตาที่เราได้ออกแบบไว้เนี่ย จะเห็นได้ว่า ค่าใช้จ่ายสะสมในตอนต้นเนี่ยจะมีค่าสูงกว่าเตาชนิดอื่นๆมาก อันนี้เนื่องมาจากว่าเตาที่เราได้ออกแบบไว้เนี่ยมี ค่าใช้จ่ายในการ สร้างที่สูงกว่าเตาชนิดอื่น แต่ว่า ในตอนหลังเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า ตัวเตาของเราเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายสะสมรวมที่ต่ำกว่าเตาชนิดอื่น อันนี้ก็เนื่องมาจากว่าตัวเตาของเราเนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายในการประกอบอาหารต่อครั้งที่ต่ำกว่าเตาชนิดอื่นมากนะครับ ครับ และเมื่อเราทำการประมาณค่าใช้จ่ายสะสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาคิดเป็นค่าเฉลี่ย ค่าใช้จ่ายต่อปีได้นะครับ โดยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปีของตัวเตาแต่ละชนิดเนี่ยสามารถแสดงได้ดังสไลด์นี้นะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปีของเตาที่มีราคาสูงที่สุดก็จะเป็นในส่วนของเตาถ่าน อ่า ทางนี้เนื่องมาจากว่า ในตอนคิดเนี่ยเราจะประมาณอยู่ที่ สิบห้า ปี แต่ว่าตัวเตาถ่านเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนทุก สอง ปีตามอายุการใช้งานของเตาถ่าน เราก็จะตามมาด้วยเตาไฟฟ้าและเตาแก๊สตามลำดับนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นที่เตาของเรา โดยที่เตาของเราเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาทครับ
ครับในส่วนของสรุปผลการดำเนินโครงงานนะครับ การดำเนินโครงงานของเราเริ่มต้นจากการสืบค้นข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเตาหุงต้มพลังงานแสงอาทิตย์ วิธีการรวบรวมสะท้อนแสงอาทิตย์ การกักเก็บพลังงานความร้อนที่ได้จากแสงอาทิตย์ จากนั้นเราจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในการออกแบบเตาหุงต้มพลังงานแสงอาทิตย์ ให้สามารถใช้งานได้ในเวลากลางคืนตามที่เราต้องการครับ โดยจากการออกแบบนะครับ เราได้ออกแบบดังต่อไปนี้คือ เราจะใช้รางพาราโบลาในการสะท้อนแสงอาทิตย์ ไปให้ความร้อนกับน้ำมันปาล์มซึ่งไหลเวียนอยู่ภายในท่อทองแดง โดยน้ำมันปาล์มนี้เราใช้เป็นของไหลที่ใช้ในการกักเก็บพลังงานความร้อน ไว้สำหรับถ่ายเทไปยังภาชนะประกอบอาหาร เพื่อที่จะใช้ในการประกอบอาหาร ในเวลาที่มีและไม่มีแสงอาทิตย์ครับ โดยจากการคำนวณพบว่าหากเก็บพลังงานความร้อนตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึงบ่ายสามโมง อุณหภูมิน้ำมันปาล์มจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหก องศาเซลเซียส ซึ่งจากการคำนวณพบว่าจะมีอุณหภูมิที่มากเพียงพอที่ใช้ในการต้มน้ำปริมาตร หนึ่ง ลิตร ได้มากที่สุดอยู่ที่ประมาณ สิบ ครั้ง หากไม่คิดถึงการสูญเสียความร้อนครับ ถัดมาเราพบว่าอุณหภูมิน้ำมันปาล์มในถังกักเก็บความร้อนจะลดลง สี่ องศาเซลเซียสต่อชั่วโมง ดังนั้นที่เวลา สอง ทุ่ม อุณหภูมิน้ำมันปาล์มจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก องศาเซลเซียส ซึ่งก็ยังสูงมากเพียงพอที่จะใช้ในการต้มน้ำปริมาตร หนึ่ง ลิตร ดังนั้นแสดงได้ว่าเตาหุงต้มพลังงานแสงอาทิตย์ของเรา สามารถใช้งานได้ในเวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์ตามที่เราต้องการแล้วครับ ถัดมาหลังจากที่เราได้ดำเนินการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ดำเนินการสร้างชิ้นงานจริง โดยเราทำเสร็จไปทั้งหมด สาม ส่วนคือส่วน A หรือระบบรางพาราโบลา ส่วน B คือส่วนของโครง และส่วน D คือส่วนของถังกักเก็บพลังงานความร้อน เหลือในส่วน C หรือระบบท่อที่ยังไม่ได้ดำเนินการสร้าง แต่เนื่องจากว่าเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม ทำให้เราไม่สามารถเข้าไปในมหาวิทยาลัยได้ จึงไม่สามารถดำเนินการสร้างและทดลองต่อได้ เราจึงต้องทำการเปลี่ยนแผนจากการสร้างและทดลอง เป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับเตาที่เราออกแบบแทน โดยเราได้ทำการเปรียบเทียบเตาของเรากับเตาไฟฟ้า เตาแก๊ส และเตาถ่าน โดยจากการวิเคราะห์เปรียบเทียบสามารถสรุปได้ดังนี้คือ เตาของเรามีค่าใช้จ่ายในการประกอบอาหารต่อครั้งที่ต่ำกว่าเตาชนิดอื่นๆ แต่ว่ามีต้นทุนที่สูง มีขนาดที่ใหญ่ และมีความลำบากซับซ้อนในการใช้งาน ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่าเตาหุงต้มพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราออกแบบนั้นสามารถใช้งานได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนตามที่เราต้องการแล้ว แต่ว่ายังขาดความเหมาะสมที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ควรที่จะทำการออกแบบปรับปรุงเพื่อที่จะลดต้นทุนและให้มีความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนี้ทางกลุ่ม ที เอฟ ศูนย์หก ก็ขอจบการนำเสนอโครงงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ